สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวธานีพากินอีกเช่นเคยครับมื้อนี้บ่าวธานีพาเข้าสวนครับ มื้อนี้พามาอัปเดตสวนฝรั่งครับ หลังจาก ที่โดนเพลี้ยไฟเข้าไปครับ แล้วก็ผมก็มาถางหญ้าออกครับ ขาดการดูแลครับ ผมก็จะได้เอา ฮอร์โมนมาฉีดครับมื้อนี้ครับเขาเอิ้นอิหยังอะยาบำรุงต้นบำรุงผลใบมันนะครับ เพื่อให้มันดอกออกใบใหม่ครับผม เพราะว่าเราบ่ได้ดูแลมาประมาณ2 เดือนครับ ก็หลังจากใส่ปุ๋ยเข้าไปครับต้นฝรั่งก็เริ่มดีขึ้นครับ เริ่มมี สีสันขึ้นเขียวขึ้นครับผม แล้วรอบนี้จะลอง บ่แม่นลองหรอกครับ เอา ปุ๋ย ทางต้นทางใบมาฉีดครับ มันสิเป็นแนวใดครับ เดี๋ยว จะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งครับผม อันนี้ ฝรั่งเราก็สิประมาณ65ต้นครับ ตายไปแล้ว2ก็สิเหลืออยู่ประมาณ63หรือ60แหล้วครับ ประมาณนี้แหละครับ อันนี้ผมปลูกอยู่เป็นที่นาได้เลยครับผมที่นานี่บ่ได้ปรับเลยครับ แล้วก็บ่ได้ถมที่หยังครับ ปลูกเลยครับบ่ได้ยกร่อง บ่ได้หยังเลยครับ เพราะว่าปลูกแบบลดต้นทุนเลยครับ ต้นทุนก็สิมีแค่ซื้อต้นฝรั่งครับ แล้วก็ได้ฉีดยาแหน่เพียงเล็กน้อยครับ ก็จะได้ปลูกพวกไผ่ปลูกหยังไปแล้วล่ะครับนี่ ปลูกข่าปลูกหยังไปแหน่นิดหน่อยครับ แต่ว่าตอนนี้คือ อยู่บ้านก็เลยขาดการไปดูแลครับ2-3 มื้อ4-5 มื้อจั่งซี้ครับ ไปเบิ่งเทื่อแต่ว่าช่วงหนึ่งที่ทิ้งช่วงไปเป็นเดือนครับ ฝรั่งเลยเจอเพลี้ยไฟลงครับผม ตอนนี้ก็จะมาเร่ง ให้ปุ๋ยให้หยังครับบัดนี้ เพราะว่าสิทำการบำรุงมัน เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันว่า ผมสิฉีดไปจักเดือน เดี๋ยวสิมาเบิ่งกันอีกเทื่อหนึ่งครับ มันจะเป็นแนวไหน นี่ต้นนี้เป็นจั่งซี้แหละครับ จริงๆมันต้องฉีดช่วง แลงๆนะครับผม ให้แดดมันอ่อนๆเนี่ยครับจัก6 โมงแลงจั่งซี้มันกำลังดีครับ อันนี้ผม อยู่ไกลครับ จากที่นานี่ก็ต้องฟ้าวฉีดครับประมาณ4 โมงแลงครับผมก็ฉีด ไปเลยครับ เพราะว่าเราต้องกลับไปเฮ็ดของเราเพื่อที่เราจะไปขายเนาะ อันนี้น้องหญิงเลยครับถ่ายให้ครับ ผมก็ฉีดไปเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวรอบหน้าก็จะได้มาเอาหญ้าอีกครับนี่หญ้าก็ลำหลายแล้วก็สิเอาเครื่องตัดหญ้าไปตัดครับ ที่นานี่ก็ เป็นไร่นาเลยเด้อครับผม บ่มีคันแทมีหยังอยู่เด้อครับผม บัดนี้ก็จ่งทางน้ำลงครับ ให้มันไหลลงไป เพราะว่ามันเป็นนาแบบนาโคกครับ อยู่นี่ เป็นนาดินทรายครับผม มันบ่มีไผปลูกครับ อยู่นี่ผมเป็นคนแรกเลยครับนี่ ที่มาปลูกต้นหมอกต้นไม้ใส่ครับนี่ ผมอยากเฮ็ดเกษตรน่ะนะ สิปลูกในพื้นที่ 3 ไร่ ผมสิเฮ็ดให้แบบมีต้นไม้หลายๆครับ จักหน่อยอีก 2 ปี เดี๋ยวเรามาชมกันครับ อีก 2 ปีครับ ว่ามันสิเป็นจั่งใดครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับ จากที่นาเปล่าๆ ที่เฮ็ดให้ที่นาเปล่าให้มีแบบ มีผลไม้ไว้กิน แล้วเราเหลือเราก็ไปขายจั่งซี้นะครับ ในความคิดผมหั้นนะ ทำการฉีดครับ ถ้าพวกยาไล่แมลงนี่ผมบ่ค่อยได้ฉีดเด้อครับ ช่วงนี้มันก็บ่ค่อยมีแมลง โดนๆครับ เดือนละเทื่อฉีดเทื่อหนึ่งก็ได้ครับ สิให้เราก็หาไอ้พวกปุ๋ยหมัก ไอ้เป็นสารไล่สารจั่งซี้ครับ มาฉีดมันแหน่ครับ ไล่แมลง คันเราอยู่นำมันคุมื้อนี่ อยู่ดูแลมันก็งามอยู่ครับ ดูแลง่ายอยู่ครับ ฝรั่ง ก็บ่ได้ยากครับ แต่พอตอนนี้ผมก็ว่าเดี๋ยวเก็บเงินแล้วก็สิซื้อต้นไม้มาลงอีกครับ เพราะว่าเมียผมก็สิปลูกหลายอย่างครับ ปลูกเชอร์รี่หยังแหน่เพิ่นว่าครับ บัดแต่อนาคตเรามีเงินมีหยังแล้วก็ มีเงินใช้หนี้เบิดก็เหลือเงินเล็กๆน้อยๆก็ว่าสิมาอยู่นานะครับบัดนี้ ใช้ชีวิตแบบพอเพียงว่าซั้นครับ สวัสดีอีกรอบหนึ่งครับพี่น้อง เลี้ยงปูเลี้ยงปลาไว้กินครับบัดนี้ เราบ่ต้องออกไปขายของคุมื้อครับ อาจสิหาลูกค้าให้เพิ่นมารับเอาผลผลิตของเราว่าซั้นครับ ก็สิบ่ได้ต้องตื่นเช้า ว่าจั่งซั้นครับ ลองเบิ่งครับ เดี๋ยวก็สิค่อยอัปเดตให้เบิ่งนะครับเด้อ ว่าจะเป็นแนวใดครับ จะปลูกทุกอย่างล่ะครับผม อันใดเรากินได้เราก็ปลูกไว้ครับ ตอนนี้ก็มีบักม่วงแหน่ครับ บักม่วงนี่มันปลูกง่ายอยู่แล้วล่ะครับ เดี๋ยวสิซื้อบักเงาะ ซื้อลำไย ซื้อหยังมาปลูกไว้ครับ อย่างละห้าหกต้นจั่งซี้ครับ ไผ่ก็ปลูกไปแล้วครับ ไผ่ นี่ต้นข้างล่างแถวๆนี่ผมเดินนี่มันย่างมานี่โอ้ยแทบแบบ มันแคะไปเลยครับเพราะว่ามันหญ้าบ่ได้มาถางออกที่แรกครับอันนี้ปล่อยมันไว้เป็นเดือนครับ ก็เลยแคะไปเลยครับ นี่เดี๋ยวจะบำรุงเบิ่งว่ามันสิ เป็นจั่งใด เดี๋ยวเรามาเบิ่งกัน อีกประมาณจัก เดือนกว่าๆครับ2 เดือนแล้วสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ นี่ครับมันเป็นแนวนี้ครับนี่ ใบมันสิเป็น แฟนผมก็ว่าเพลี้ยไฟล่ะครับ นี่
ใบแดง
เป็นแดงๆครับ ใบเหลืองๆครับ บางเทื่อปล่อยไว้มันตายไปเลยครับนี่ตายยืนต้นไปเลยครับ2 ต้น3 ต้นนั่นครับ มาเอาใบมันออกแล้วครับนี่มาเด็ดใบมันออกมันที่มันกินเข้าไปเป็นโรคแล้วครับ เอาง่ายๆนี่ยอดกำลังแตกครับนี่ผมเด็ดใบออก ยอดมันก็แตกใหม่ออกมาครับ ถือว่ามันยังบ่งามเลยครับเพราะว่ามันยังมีเป็นแดงๆอยู่ครับ ใบมันอยากออกเหลืองๆนะครับ เดี๋ยวเราฉีดนี่เดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะมาไล่เก็บใบมันออกอีก มันก็มีเริ่มออกหน่วยออกดอกแล้วนะครับ แต่ว่ามันเพิ่งได้3 เดือนนึงครับต้นมันผมว่าสิรอให้มันถึง8 เดือนก่อน เพราะว่าเราก็บ่ได้ฟ้าวบ่ได้หยังหรอกครับรอให้มัน8 เดือนเราจังไว้หน่วยมันจังลำต้นมันจังแข็งแรงครับผมว่านะ ผมเคยเฮ็ดแต่ก่อนครับ เดี๋ยวรอก่อน บางต้นก็งามอยู่แล้วครับ แต่ว่าต้นล่างๆล่ะครับนี่จังซี่นี่ ตอนนั้นตอนบ่ได้เอาหญ้าออกแล้วโอ้ยว่าจะบ่รอดครับนี่ เอาหญ้าออกแล้วก็ไคกว่าเก่าครับ ดีขึ้นกว่าเก่าหลายเลยครับพี่น้อง เอ้าไผที่เฮ็ดเกษตรก็สู้ๆเด้อครับผม อันนี้ผมก็เฮ็ดเป็น ไอ้เสริมไว้แล้วครับผมหลักๆก็ไปขายของครับยามมื้อเช้า เฮ็ดไว้เพราะว่า เพื่ออนาคตนะครับเนาะ จริงๆก็อยากไปอยู่พู้นล่ะครับติดภาระ หลายครับมันไกล เดี๋ยวให้เรา เคลียร์ภาระหนี้สินแล้วเบิดก่อน จั่งไปอยู่พู้นครับ บรรยากาศดีครับอยู่นา แนมไปทางใดก็เขียวเบิดครับเดี๋ยวนี้ช่วงนี้ข้าวถูกฝนครับ เผลอๆแป๊บเดียวครับ ก็มากับ 8 เดือน ไว้ผลคราวเดียวครับ บ่โดนครับพี่น้อง ปลูกคราวเดียว มื้อนี้ผมก็จะลาพี่ลาน้องไปส่ำนี้เด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผม จะมาอัปเดตสวนฝรั่งให้เบิ่งอีกครับ แล้วก็ทุ่งนาครับ ว่าที่ผมตั้งไว้ว่า 2 ปี มันจะเปลี่ยนแปลงไปทางใดครับ เป็นจั่งใดครับ ครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ